ทำนายความฝัน ฝันว่าตัวเองโดดเรียน ไม่ยอมไปเรียนหนังสือ ฝันว่าตัวเองเป็นนักเรียนนักศึกษา ฝันว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักเรียนนักศึกษาแต่โดดเรียนไม่ยอมไปเรียนหนังสือแปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ออราเคิลแล้วก็ไพ่ทาโร่ดูค่ะ ฝัน ว่าโดดเรียน ฝันว่าโดดเรียน ให้ระวังมิจฉาชีพ ให้ระวังมิจฉาชีพ จะมีคนเอาเรื่องไม่จริงเนี่ยมาเล่าให้คุณฟัง คุณจะมีโอกาสได้ไปรู้ ความลับของคนอื่น คุณจะมีโอกาสนะที่ว่าจะได้ไปรู้ความลับของคนอื่น มีเกณฑ์เนี่ยจะได้เงินได้ทองเยอะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือนะ จากผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย มีเกณฑ์หาเงินได้เยอะ จะหาเงินหาทองได้เยอะเลย คุณอาจจะได้ไปรู้ความลับของคนอื่นเข้าโดยบังเอิญนะ ต้องระมัดระวังพวกโจรออนไลน์ มิจฉาชีพออนไลน์ จะมีคนเอาเรื่องไม่จริงมาเล่าให้ฟังด้วย จะได้รับข่าวร้าย ท่านจะเกิดสับสนว้าวุ่นใจในความรัก มีเกณฑ์ได้ออกเดทกับคนรัก มีเกณฑ์ได้ออกเดทกับคนรัก อาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัด จะได้ออกเดทกับคนรักเนี่ย อาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปค้างโรงแรม ได้นัดออกเดทกับคนรักอะ แล้วก็ไปแบบเกี่ยวกับโรงแรมอะ มาดูกันต่อนะคะ มีดวงการตั้งครรภ์ด้วยนะ มีดวงการตั้งครรภ์ ให้ระวังเกี่ยวกับปัญหาเรื่องหนี้สินนะอาจจะถูก จะเกี่ยวกับ ให้ระวังคนมาหลอกยืมเงินนะให้ระวังคนน่ะมาหลอกยืมเงินจนเป็นหนี้เป็นสินน่ะ แต่คุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ เลขนำโชคนะคะ7 0 7 0 2 7 0 2ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูกรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ